ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AJ Car Garage พื้นที่สำหรับคนรักรถที่ต้องการรีวิวแบบละเอียด จริงใจและเข้าใจง่ายเกี่ยวกับรถรุ่นใหม่ล่าสุดที่เปิดตัวในตลาด วันนี้เราจะพาทุกคนมาพูดถึง Lexus LS ห้าร้อย เอช ปี สองพันยี่สิบหก รถซีดานไฮบริดระดับเรือธงที่ผสมผสานความหรูหรา เทคโนโลยีและสมรรถนะที่ล้ำสมัยได้อย่างลงตัว Lexus ยังคงรักษามาตรฐานระดับพรีเมียมของตระกูล แอล เอส ไว้อย่างเต็มที่และในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ก็ได้พัฒนาให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม ทั้งในด้านดีไซน์ความสบายความเงียบและประสิทธิภาพของระบบไฮบริดที่โดดเด่นเป็นพิเศษ เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก Lexus LS ห้าร้อย เอช มาพร้อมรูปลักษณ์ที่สง่างามทุกมุมมอง กระจังหน้าแบบ Spindle Grille ขนาดใหญ่และไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์คมชัดทำให้ด้านหน้าดูหรูหราและทรงพลังไปพร้อมกัน เส้นสายตัวถังเรียบลื่นแบบอากาศพลศาสตร์ทำให้รถดูทันสมัยและมีความหรูระดับผู้บริหาร ส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้าย แอล อี ดี แบบเรียวยาวและคิ้วโครเมียมที่ช่วยขับให้ลุคดูสมบูรณ์แบบขึ้น Lexus ให้ความสำคัญกับงานฝีมือสไตล์ทาคุมิที่ผสมผสานความเรียบง่ายแบบญี่ปุ่นเข้ากับความล้ำสมัยทำให้ LS ห้าร้อย เอช มีเอกลักษณ์โดดเด่นทันทีที่เห็นบนท้องถนน ในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ได้มีการปรับปรุงอากาศพลศาสตร์ใหม่เพื่อให้การทรงตัวดีขึ้นเมื่อลงทางไฮเวย์และยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการประหยัดเชื้อเพลิงอีกด้วย ล้ออัลลอยลายใหม่ดูหรูและเข้ากับบุคลิกของรถซีดานระดับสูงอย่างลงตัว สีตัวถังแบบเมทัลลิกใหม่ให้ความลึกและความเงาที่สวยงามเป็นพิเศษ โดยเฉพาะเมื่ออยู่กลางแสงแดดหรือภายใต้ไฟในโชว์รูมซึ่งทำให้สีรถดูโดดเด่นอย่างมาก ด้านสมรรถนะ Lexus LS ห้าร้อย เอช ใช้ระบบไฮบริดแบบ multi-stage ที่ให้ทั้งความแรงความเงียบและความประหยัดไปพร้อมกันเครื่องยนต์ วี หก ประสานงานกับมอเตอร์ไฟฟ้าแบบ smooth และให้การตอบสนองที่เป็นธรรมชาติ ระบบส่งกำลังแบบ multi-stage ช่วยกระจายกำลังไฟฟ้าอย่างชาญฉลาดทำให้การเร่งมีความลื่นไหลและเงียบเป็นพิเศษ ในการขับทางไกลรถให้ความมั่นคงอย่างยอดเยี่ยม ส่วนในเมืองการทำงานของมอเตอร์ไฟฟ้าช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและผ่อนคลายมากขึ้น โหมดการขับขี่ที่มีทั้ง Eco Comfort Sport S และ Sport S Plus ช่วยให้ผู้ขับสามารถปรับประสบการณ์ตามความต้องการ ช่วงล่างแบบ Adaptive Variable Suspension จะปรับตัวให้เข้ากับสภาพถนนแบบเรียลไทม์ทำให้โดยสารได้อย่างสบายไม่ว่าจะขับบนพื้นผิวที่เรียบหรือขรุขระก็ตาม พวงมาลัยตอบสนองแม่นยำและเบาสบายทำให้รถซีดานขนาดใหญ่เช่นนี้ขับได้ง่ายยกว่าที่คิด ห้องโดยสารมีการเก็บเสียงที่ดีมากจนแม้จะขับด้วยความเร็วสูงก็ยังคงความเงียบเหมือนนั่งในเลานอระดับ ห้า ดาว เทคโนโลยีไฮบริดของ Lexus ยังขึ้นชื่อเรื่องความทนทานและค่าบำรุงรักษาต่ำ ทำให้ LS ห้าร้อยเอช เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ที่ต้องการความคุ้มค่าควบคู่กับความหรูหรา ภายในห้องโดยสารรุ่นปี สองพันยี่สิบหก คือความหรูหราระดับสูงสุดหนังแท้คุณภาพดีเย็บด้วยงานฝีมือ พื้นผิวสัมผัสนุ่มไม้แท้และโลหะตกแต่งระดับพรีเมียม ตลอดห้องโดยสารมีความประณีตทุกจุด แผงคอนโซลดีไซน์เรียบง่ายแต่ทันสมัย มาพร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์ความละเอียดสูง มาตรวัดดิจิทัลและปุ่มควบคุมที่ใช้งานง่ายเบาะผู้โดยสารปรับได้หลายทิศทาง มีระบบทำความร้อนระบายอากาศ และการรองรับสรีระแบบพิเศษที่ช่วยให้ผู้โดยสารรู้สึกสบายแม้จะเดินทางไกลก็ตาม เบาะหลังระดับ Executive ช่วยให้ผู้โดยสารด้านหลังรู้สึกเหมือนนั่งในชั้นธุรกิจบนเครื่องบิน พร้อมพื้นที่วางขากว้าง และฟังก์ชันปรับเอนแบบพิเศษ ระบบไฟในห้องโดยสารแบบ ambient ช่วยเพิ่มบรรยากาศความหรูหราระบบเสียง Mark Levinson ให้คุณภาพเสียงระดับ high-end ที่ชัดเจนมาก นอกจากนี้ยังมีระบบชาร์จไร้สาย ระบบกรองอากาศขั้นสูง และอุณหภูมิอัตโนมัติที่ช่วยสร้างบรรยากาศการเดินทางที่ผ่อนคลายอย่างแท้จริง ในด้านความปลอดภัย Lexus Safety System Plus รุ่นล่าสุดมาพร้อมระบบช่วยขับครบชุด เช่น Adaptive Cruise Control Lane Tracing Assist ระบบเบรกฉุกเฉิน Blind Spot Monitor และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ทั้งหมดช่วยให้ผู้ขับมั่นใจในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะในเมืองหรือการเดินทางไกล โดยรวมแล้ว Lexus LS ห้าร้อยเอช ปี สองพันยี่สิบหก คือรถซีดานไฮบริดสุดหรูที่รวมความสบาย ความเงียบสมรรถนะและเทคโนโลยีไว้อย่างครบถ้วนมอบประสบการณ์ที่เหนือระดับในทุกด้าน ไม่ว่าจะใช้ขับในเมืองออกทริปพบลูกค้าหรือเดินทางแบบครอบครัว LS ห้าร้อยเอช ให้ภาพลักษณ์ที่สง่างามและสะท้อนตัวตนของผู้เป็นเจ้าของได้อย่างสมบูรณ์ รถรุ่นนี้ไม่ใช่แค่ยานพาหนะ แต่เป็นสัญลักษณ์ของไลฟ์สไตล์และรสนิยมระดับพรีเมียม หากคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะครับ AJ Car Garage จะนำเสนอรีวิวรถรุ่นใหม่และข้อมูลที่น่าสนใจให้คุณเรื่อยๆ